สวัสดีครับ สวัสดี FC สาวน้อย สวัสดี FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ อยู่กับผมช่องวุธเจริญทรัพย์ครับ นี่ครับหัวข้อเกิดอะไรขึ้นกับรถวุธเจริญทรัพย์ครับ มาเบิ่งกันครับว่าเกิดอะไรขึ้นครับพี่น้อง เบิ่งเลยครับ
ดีแล้วที่ถ่ายออกอะ ถ้าไม่ถ่ายออกก็ไม่ได้เรื่อง แต่นี่มันยังออกไม่หมดหรอก มันต้องอีกรอบนึงอะ ถ้ามันยังไงแล้วเดี๋ยวเราล้างตู้แล้วค่อยเปลี่ยนไดเออร์อีกที เพราะว่ามาไอ้พวกเหลืองๆเนี่ยมันจะไปจับอยู่ที่ไดเออร์ อันนี้มันยังออกไม่หมด นี่เราเอาน้ำยาไล่ออกเนี่ย
แต่ก่อนมันใสนะ ไอ้รอบหลังที่ไปเติมที่ไทยประกันแหละ สีมันไปเป็นสีเหลือง
น้ำมันไม่ดี น้ำมันกับน้ำยาเกรดมันไม่ดี บางทีมันก็ไปซื้อไอ้น้ำยาผีมา มีน้ำยาผี น้ำยาผีอ่ะมันเป็นน้ำยาที่เขาผสมมาเองไง มันไม่ใช่ของแท้จากโรงงานเลย แดงเลยอ่ะ ไม่เคยเจอแดงนี้
นี่ครับพี่น้อง FC ท่านใดที่ต้องการเติมน้ำยาแอร์นะครับล้างแอร์มาได้เลยครับ คอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปเลยครับพี่น้อง เดี๋ยวจะบอกตำแหน่งนะครับ และร้านนะครับว่าอยู่แถวไหนครับ นี่อยู่บางบ่อครับ คอมเมนต์เข้ามาสอบถามเลยครับ ราคากันเป็นกันเองครับ
หัวลม
ช่างเพิ่นกำลังเฮ็ดอยู่ครับ อันนี้เป็นช่างเฉพาะรถตู้นะครับ ล้างแอร์เฉพาะรถตู้นะครับ หรือว่ารถทุกชนิดนะครับ สามารถเฮ็ดได้ครับ แต่ว่าส่วนมากเพิ่นจะมีความรู้ทางรถตู้นะพี่น้อง เกี่ยวกับเรื่องแอร์เรื่องหยังครับ แอร์บ่เย็น แอร์มีปัญหา แอร์รั่ว แอร์หยัง ก็มาได้ครับ อยากรู้ตำแหน่งร้านนะครับ คอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปนะครับ
ไอร้อนดีกว่ากันเยอะเลยอะ
ใช่
เก่า pressure มันขึ้นสูง แผงมันระบายไม่ค่อยดีไง อันนี้พอเราล้างแล้วแผงมันระบายดีแล้ว ก็ pressure มันก็ลงต่ำ คอมมันไม่ทำงานหนัก
ใช่
แต่คอมมาทำงานหนัก รถก็วิ่งไม่ออก คอมก็จะไปเร็ว ที่ว่าไม่ได้ล้างนานเท่าไหร่แล้วเนี่ย
โอ้ น่าจะ 8 รถคันนี้ 8 ปีแล้ว
ล้างกี่ครั้ง
อันเนี้ยนะ
ไม่ อันนี้ด้วยในตู้
ตู้ยังไม่ได้ล้างพี่ ตู้เพิ่งทำมาได้ 3 ปี ตู้เพิ่งทำมาใหม่ 3 ปีแล้ว มันถอดยากไง ก็เลยไม่อยาก
เออ ใช่ มันถอดยาก
ถอดแล้วปุ๊บ เวลาขันน็อตเนี่ย รูน็อตกับไอ้รูน็อตน่ะ มันเป็นไม้เนาะ มันก็จะคลอน
เฟื่องหมดนะ เฟื่องหมด
เออ ก็ผม
เสียหมด คือเนี่ยแหละ วันนี้คนไปทำหลังคามาสวยๆ แล้วเลยไม่ค่อยอยากจะล้างแอร์
ใช่
พอล้างแล้วมันเสีย
บางคนเขาก็ไปล้างแบบอะไรนะ เลเซอร์ เลเซอร์เหรอ
เอาไปฉีดข้างในเอาเนี่ย
เออ ไม่รู้ว่ามันดีหรือเปล่า เลเซอร์
ล้างแบบนั้นอ่ะทำให้ตู้รั่ว
ใช่ไหม
จำไว้อะ มันจะทำให้ตู้รั่ว เขาจะกลับอยู่แล้ว เพิ่งเอาน้ำมา
<laughs>
โอ้โห
นี่ครับ ความรู้นะครับ ด้านแอร์นะครับพี่น้อง
จะกลับแล้ว
ใสปิ๊งเลย ได้ เดี๋ยวผมไปลงยูทูบ ใสปิ๊งเลย เพราะว่าช่างเพิ่นบอกว่าบ่ต้องล้างดูครับ ล้างดูแล้วน้ำยามันแห้งแล้วกัด เดี๋ยวแผงแอร์จะพัง มันจะผุ
ฉีดน้ำเปล่าอ่ะ ฉีดบ่อยได้ แต่ต้องฉีดให้เป็น เพราะไม่งั้นเดี๋ยวฟินคอยล์อะมันจะล้ม พอล้มแล้วตอนนี้ไม่เกิดประโยชน์เลย หนักกว่าเดิม
หนักกว่าเดิม
อันนี้ฟินคอยล์มันจะเหมือนของใหม่เลยเห็นป่ะ
ครับ
มันจะตรงตรงตรงเงี้ยเนี่ย เห็นไหม ถ้าฉีดไม่เป็นเนี่ย ฟินคอยล์มันล้ม ลมมันก็ผ่านไม่ได้
อ๋อ
ระบายร้อนไม่ได้ นั่นแหละ ถ้าเราล้างเป็นอ่ะ เราล้างน้ำเปล่าได้ ล้างบ่อย แต่น้ำยาอย่าล้างบ่อย ล้างบ่อยแล้วมันกัด ถ้าเกิดเราฉีดออกไม่หมดเนี่ย เดี๋ยวมันกัดผุหมด
ถ้าเกิดมีคนอยากมาทำอะพี่ รับงานหมดเลยใช่ไหมเนี่ย งานรถเก๋งรถอะไรหรือว่า
ได้ แต่ต้องไอ้รถเก๋งก็ต้องดูรุ่นหน่อย เพราะว่าบางทีเราไม่มีเวลาหรือ
ต้องโทรมาสอบถามก่อนเนาะ
เออ มาปรึกษามาคุยกันก่อน
นะครับ คอมเมนต์เข้ามาครับ เดี๋ยวผมสิขอเบอร์โทรเพิ่นไว้ แล้วก็โทรมาสอบถามก่อน
เพราะว่าเวลาเรามันก็น้อยด้วย
ใช่
ถ้าจะทำจริงๆ อ่ะ ไอ้ที่อู่มี
อ๋อ ครับ
แต่ตอนนี้ว่าไอ้ไปทำที่อู่มันก็ไม่เหมือนเราทำเอง เพราะว่าลูกเขยมันทำไง
ครับ โอเคนะครับพี่น้อง อันใดก็คอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปครับ ผู้ใดจะสอบถามเรื่องแอร์เรื่องหยังนะครับ เดี๋ยวผมตอบคอมเมนต์แล้วก็ผมจะถิ่มเบอร์โทรช่างไว้ให้ แล้วก็โทรสอบถามเบิ่งนะครับ ตำแหน่งอยู่หมู่บ้าน อยู่บางบ่อครับ วโรชานะครับ คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ก่อนพี่น้อง คลิปหน้ายังพ้อกันใหม่ ฝากกดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์เข้ามากันหลายๆ ครับ อย่าลืมกดติดตามช่องวุฒิเจริญทรัพย์ด้วยครับ สวัสดีครับ